โอเคครับแล้วก็เราจะมาคุยกันเรื่องคุณภาพน้ำของปลาการเลี้ยงปลามังกรนะครับ ก็น้ำใสไม่ใช่น้ำดีเสมอไป ค่า P ค่า พี เอช ของน้ำเนี่ยที่เราเราเราใช้เลี้ยงปลามังกรกันทั่วๆไปนะครับ ก็คือ แปดจุดศูนย์ ไม่ควรต่ำกว่า เจ็ด และไม่ควรเกิน แปดจุดห้า นะครับ อันนี้คือ ที่เคยเลี้ยงเลี้ยงผ่านมาแล้วแบบดีต่อตัวปลานะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเกล็ดเกิดก่อนอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็เรื่องค่าความเค็มของน้ำนะครับ การเลี้ยงปลามังกรแดงเนี่ย ปลามังกรแดงอาจจะชอบน้ำที่แบบ ก่อยๆนิดนึงนะในความคิดผมนะ เพราะว่าเวลาผมเลี้ยงปลาเนี่ยผมจะลองสังเกตดูว่าตัวสมมติตู้นี้ผมใส่เกลือไป หนึ่งกิโลต่อน้ำหนึ่งตันอะไรประมาณเนี้ย ปลามันสีขึ้นอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าเราทำไปได้จนถึงสัก ค่าความเค็มสักสาม สามกิโลต่อน้ำหนึ่งตันเนี่ย มันจะทำให้ปลาตัวนั้นน่ะแดงไวมากๆเลย แล้วก็เรื่องอุณหภูมิอีกอุณหภูมิของน้ำเนี่ยสำคัญมากๆเลยสำหรับปลามังกรแดงในการทำสีนะครับตอนเล็กๆเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมันหรอกเราก็ปล่อยมันเลี้ยงมันขาวๆเนี่ยแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มทำสีเนี่ย เราควรจะปรับน้ำให้ต่ำกว่า ยี่สิบแปด องศา ยี่สิบแปด องศาเนี่ยคือการที่น้ำเย็นพอสมควรแล้วว่าแทนนิ่งปลาปุ๊บปลาจะป่วยน้อยที่สุด แต่พอลงมา ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด หรือว่า ยี่สิบห้าเงี้ยปลาจะแดงแป๊ดเลย แต่ว่ามันจะมีเวลาช่วงเวลาที่ต้องผ่านการเก็บตั้งก่อน ซึ่งถ้าเรารักษามันหายปุ๊บแล้วมันอยู่ได้ทนปุ๊บปลาตัวนั้นอ่ะจะเป็นปลาที่สีปูดปาดมาก ส่วนเรื่องค่าสารแขวงลอยเนี่ยไม่ควรเกินหนึ่งร้อยนะครับผม อันนั้นเราก็ใช้ปากกาวัดได้ มันจะมีปากกาที่แบบไว้วัดพวกค่า ที ดี เอส อะไรเงี้ย ก็พยายามอย่าให้เกินหนึ่งร้อยในตู้นั้น เพราะถ้าเกินหนึ่งร้อยเนี่ยแสดงว่าพวกสารอินทรีย์สารแขวงลอยในน้ำมันเริ่มเยอะแล้วปลามันอาจจะแบบทำให้เหงือกมีปัญหาได้ ประมาณว่า น้ำมันไม่สะอาดแล้วมันต้องใช้มันต้องใช้น้ำในการแบบเอ่อกระบวนการการหายใจมันนะทำให้เหงือกมันอาจจะพับหรือเหงือกมันอาจจะม้วนอะไรประมาณเนี้ย โอเค เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตรงนี้